โอ้โหมันเย็นดีนะเนี่ยอุ้ยแม่มึงไอ้นี่ไอ้นี่
สมน้ำหน้า
จับสองมือมันจะพลิกได้
สมน้ำหน้า
ดีหัวไม่ลง
ใช่สิ
ไม่ยอมจับสองมือ
ดีเกาะเชือกไว้ก่อน
เออเมื่อกี้ลืมถ่ายวิดีโอไว้
ภาพเมื่อกี้ ภาพเมื่อกี้น้อยน่าจะรีบถ่ายหน่อยว่าแต่
เอาพี่อ๋อยแกว่งมา
แอมหนีแอมแอมหนี
แต่น้อยไม่ยอมถ่ายภาพเมื่อกี้
ลืมมาเลย
ประจานลูกเลย เอาไปลงในนั่นเลย
ถ้าถ่ายตะกี้ ถ้าถ่ายเมื่อกี้ได้ก็ดีสิ
มันจะมึนหัวจะอ้วกตอนถอยหลัง มันปล่อยมือไม่ได้นะ มันต้องจับสองมือนี่ แม่เทสดูแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้มือเดียวไม่ได้ เคยนั่งกระบอกไม้ไผ่อ่ะ
มือเดียวคว่ำเลย
ไปกลับพอแล้วกระบอก